One two three
อืม
four five six eight nine ten.
Six seven มันมันอีกเซเว่นเอาไหม
One two three eight seven eight nine ten.
Six seven eight seven พร้อมตีเอาไหมสำบายดีพี่น้องบรรเทาทีเข้ารบรักหักแพงพี่น้องครับพระธาตุเชิงจุ่มกูบาน พระตำหนักผู้พ่านคู่เมือง งามในเรื่องหนองหานและตระการปราสาทเพิงสวยสุดสึ่งสาผู้ไทยถิ่นมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องบรรเทาชาวจังหวัดสกลนครต้อนรับครับตอนพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของรายการผมเสียงเพียวเมืองสกลนครทักทายอาจารย์ป่องและผอบีสำบายดีครับผม
ครับ
มามาแล้วอาจารย์ป่องผอบีเสียงเพียวคนเก่าลูกหลานมัวเจ้าเชียร์ไว้ไว้เด้อบรรยากาศบรรยากาศวันนี้เราจะตำส้มตำนะครับผม
บ่แม่นครับ
ไม่หยังเหรอพี่
หมักม่วงครับย่ำหมักม่วง
ฮะ
ย่ำหมักม่วงครับ
ย่ำบักม่วง
แม่นครับ
สีก้อยบักม่วงสู้น้องกินสมุนนี่
แม่นครับ
คือมีแต่หมักแม่นุ่มบักม่วงในช่วงนี้
เอาไอ้ผมอยากกินบักม่วงใช่ผมไปกินบักหอยแครงใช่บ่โอ้ยผมอยากกิน
<laughs>
ย่ำบักม่วง
ย่ำบักม่วง
แม่นครับ
เจ้านี่พาตะข่อยแรงของนำเนาะ
โอ้ยผมจะละวะ
งวดก่อนกับไปสีตรงข้ามกินกินบักม่วงนี่ละอยู่รีสอร์ทยังไปแรกไปร้องเพลงมาดิ
เป็นยังไงล่ะ
เอาเด้อเอาเด้อล่ะพวกนี้ล่ะพอหันเด้ออุ้ยบ่เพลงมันเป็นอุ้ยบ่ได้อุ้ยเพลงบ่ได้อุ้ยเอาเด้อล่ะพวกนี้กำลังลำสิ่งนะเอาเด้อล่ะพวกนี้ล่ะพอจากก้าวกระพังก่อนฟ้าแดงอุ้ยว่าซั่นบ่บ่มีอุ้ยนะมีแต่เด้อเด้อเด้อตึงๆอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ มามาทำอะไร
มาแห้งที่ขาศึกโจมตีอีพอเอ้ยแรงต้องห่างกับท่านเสื้อไปใส่โอ้ยโอ้ยยังโอ้ยโอ้ยใจใจใจ
สาธิตโจมตี
โอ้ยใครนะแต่เสียงกลองมันดังแห้ง
โอ้
ตุ๊บป๊อตุ๊บป๊อว่าซั่นเขาบ่ลงแฉที่แป๊ดแล้วว่าแป๊ดว่าซั่น
เสียงดนตรีก็ดังเสียงแล้วมัน
เออเขาแท้เขากับตุ๊บป๊อตุ๊บป๊อมันจะแต้มแต้มแต้มอันนี้เคยประสานตายคืนนั้นไงฟ้ากระจาย
คืองาน
ปวดท้ายแห้งเทียบจุดยันสายตาหน้ากินหอเซล
เสียงานเลยเหรอ
โอ้ยแห้งว่าเหงาดอกกระปุ้ยบักม่วงเฮิมไหม
เฮ้ยมึงมึงม่วงดิบ
บอกเดี๋ยวตัวนี้ป๊อดเอาไปเฮ็ดบักม่วงเสียบวยได้ละ
ฮะ
แต่มันงาม
เนี่ยมาครับ
โอ้ยอยากส่งไปพี่น้องทั้งเอฟซีทั้งเมืองนอกเมืองนาเด็กกินจีเด้มาเด้อพี่น้องเด้อพี่สมใจพี่อ้อเด้อมาพี่น้องมามามา
มาจากไหน
มาพี่น้องมานั่นแหละ
เออก็จะมามามาโอ้
ภาษาสุพรรณพ่อก็หมาแม่ก็หมา
โอ้ พ่อก็มาแม่ก็มา
เอาผมบอกว่าคุณมาภาษาเลยภาษาคนบอกคืออาจารย์ปองคือจังไปคือจังไปเนี่ยอาจารย์
โอ้ครับ ไปใช่ครับ
ไประยองคนเขาไประยองไปเที่ยวระยองเนาะ
ครับ
ไปตลาดหาดมันเพ่เห็นยายคนหนึ่งยายว่าซั่นทำอะไรฮิผู้หลานสาวกับยายคุยกัน
โอ้ครับ
หมู่ข่อยคนระยองอีสี
เออ
สีไม่ไงมึงเห็นหยังก็สิไม่ไงคนคนคนระยอง
ครับ
อีสีคนเล่า
ครับ
อืมแต่ไปเยอะพุ่นโดน
อ๋อ
ยายไม่ไงมึงเห็นหยังวะสีมันถามกันยายทำอะไรฮิว่าซั่นต้องมีฮิพร้อมเด้
โอ้ลงท้าย
เออยายตอบคืนนั่งเล่นฮิมันโอ้ยคือว่าจังสั้นกูบ่ฮู้ข่อยก็บ่ฮู้เนาะยายถามคืนอีนางมึงจะไปไหนฮิว่าซั่นเพิ่นตอบคืนไปตลาดฮิไปทำอะไรนะฮิมันน่ะอีสีฟาดคืนไปไปซื้อสบู่มาถู บอกหยอกนะพี่น้องเด้อคำไหนบทสอบอันนี้เพิ่นได้ยินมาจากตลกเพิ่นสันดอกผ่านขั้นถ้าเป็นการพูดและเป็นการอ่าให้พี่น้องบ่สบายใจผมสิบนิ้วสิบเพียวต้องขออภัยพี่น้องอันยกมือไหว้พี่น้องครับผม ในตลาดนี้ <laughs> ภาษายองแต่ว่าต้องใส่ต้องใช้มันถูกต้องมีคำมันเป็นสบู่มาถูตัวตัวฮี้สินะแต่จะตอบคำว่าตอบมาถือมันผิดตัวขออย่ามาคำพี่น้องนะครับเด้อหาว่าผิดขออย่ามือหน่อยสวัสดีครับผมอืมว่าเป็นมือละติดเมื่อกี้นี่
เดี๋ยว
ก็เหลือได้ใจกูแท้ ปาดวันนี้กับเมนูก้อยบักม่วง
แม่นครับ
ได้ครับพี่น้องครับแก้วกับผมแก้วแก้วลุยจันปองลุยลุยมือเฮ็ดแซ่บสู้น้องกินกับผมอ่าจวดพี่น้องจวดบรรยากาศเยี่ยมคำครับ ก้อยบักม่วงแซ่บครับผมแก้วพี่น้องแกไม่หยัง
พ่อ เมื่อนั้นเมื่อนั้น พวกแกเบียนมาเมื่อนั้นนะ
แก้หยังอีก
เมื่อเมื่อ รถอะไรมันน่ะ
ร้อยน้ำหยัง
ได้มันเด้
อย่าอย่ามาสีกัน
เยอะเยอะ บ้องคดี
<laughs> ฮะ
คดีพี่พี่แก่แก่แค่
แก้แข้ง
บ้อง เนี่ย
แก้แข้งมันแก้แข้ง
ของแท้ของแท้พอไปว่างยา
โอ้ยจ้างแก้แข้งพ่อดอกคุ้มตัวพ่อท่านพ่อดอก
เอ้ย ตัว
อ่อนๆนี่แกล้งพ่อไม่ได้
พ่อเราเขา
อย่าน้องเราตอนนั้นกูเขาทิมแล้ว
เราเขาเลยเราเขาเลย
ฮะ โอ้เราขาวแพงอะไรเบิดเคลื่อนกูจะเอาเด้อพอดีละพ่ออุ้ยเดี๋ยวมา
พ่อเราเข้าพ่อพ่อแห้งม้วนไหมล่ะ
พี่น้องครับ มองพี่น้องครับลองแกล้งพ่ออบีครับผมเดี๋ยวครับผม
เออแค่พี่
เออนำมาเลยครับอืม
พี่แก่ขึ้น
พ่ออบีเพิ่นกลับมาเล่นมินตลอดลายยังมาแรงมาเอาหนีจากความมาลอยน้ำนะลูกเนาะของมาลอยน้ำพี่น้องครับเพิ่นลอยตลอดครับไม่ต้องยานครับผมบางคนประหยัดพ่ออบีกิ่งตกน้ำบ่อ้อย เรามีทีมสตาฟหกเจ็ดคนนะครับที่ standby ครับผมไม่ต้องห่วงครับความปลอดภัยที่หนึ่งครับผม ผู้ใดสิกล้าให้ สุดลูกไส้พ่อเป็นยังเป็นไปได้
เบิ้งอะดิเบิ้งพ่อ
ไม่ยัง
เบิ้งเจอพี่เดียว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 
ฮะ มามามาพ่อจะไปง่ำย่ำซอยดิผู้จัดการ มาถือกล้องกันได้หน่วยเดี๋ยวเอ้า โอ้ ผู้สาวหลายเนาะสบายดีพี่น้องครับผมสบายดีพี่น้องปังป่ายบ้านเฮาเนี่ยเจ้าเฮาอีมาพี่หมาอีมาเอ็ดอย่ามะม่วงเฮ้ยพี่น้องกินที่ไหนเอาก่อนมึงเลยละบาดนี่
ที่ยังอยู่พันแดง
เฮากินฮอตหนังไห้ตากไหล
โอ้คือภาพลุงแอม
ให้ตั้งเลยนะ
จอดลุงแหม่ม
โอ้
จอดร้านเดอะซิตจอดลุงแหม่มเดอะซิตบังเลยพี่น้องครับเป็นจังสีเลยแล้วก็ไปไห้ตากแลนเด้อหาลุงแหม่มเด้อโอ้ได้การ อย่ามองต่อจวด โอ้ย
เอ้า
พ่อ
ลูกคือกระตด
ลูกซื่อๆกับตดโอ้ย
ตดตอนนี้มันตดออกดากกู
เอา
แล้วหรือไม่พ่อ
เหี้ยไว้ก็ได้สองหน่วยเข้าไป
เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดโอ้ยเฮ็ดไป
มาย่ำซอยกันเนี่ย
ยำจังไหนเอา
ย่ำบักม่วงนี่เอา
ไอ้จังไหนเอา
ย่ำจะสีดเอานี่นี่ย่ำจะสีย่ำจะ
อย่าเรียนมีดได้พี่อย่าอย่า
อืม
น้ำ
เออ
น้ำ
ย่ำเออ
อย่าย่อมีดมาพอมันจำพ่อมาได้นี่แน่แน่แน่อย่าคมเข้ามาเอาคมไปคุณ
ห่วยมึงหันมาดู
อย่าอย่ามีดอาหันมันบักปองแล้วมันจะตีบ่เจ็บ ก็ตกติดรู้สึกกูกับใครสามมือบ่ได้นี่
ดูอีดีว่ะ
ปืนยิงกูบ่ได้ยากนะมีดบาดกูเด้อ ยาว เอาลูกอีห้านี่แม่
เนี่ย
ไม่
โอ้โห
อย่าจับอย่าจับมันจะบ่ได้ใส่เกลือแล้วมือมึงนั่น
พ่อ
เข้ม แก้วพี่น้องแก้วตรวจ หลังจากที่สับบักฮุงแล้วพี่น้องครับผม
บักม่วง
บักม่วงครับบักม่วงบักม่วง
เฮ้อ
บักม่วง
บักม่วง
บักเออบักม่วงแล้ว
โอ้ยบักม่วงจังไงวะเนี่ย
เข้ากระเสียมาก้อยส่วนเกิดบ่แม่นย่ำครับนี่ก้อย
อืม
ถ้าย่ำมันต้องใส่บักม่วงมันต้องใส่ส้มใส่บักเน่า
ครับ
ครับ
อันคือก้อยบักม่วง
ก้อย
นี่ครับ
อันหอมแดงครับ
หอมแดง
นี่ครับ
แต่งสีสันด้วย หอมแดงครับพี่น้องครับ กินหอมมันยังบ่ขี้แตก
อืม
แม่นบ่ครับ
เกาแต่แม่นั่นแหละ มันจะแตกข้ามน้ำข้ามนั่น
โอ้ย
บ่ได้แตกรุ่นนั่น
อืม
อ่า
จวด
โอ้แบบไม่ได้เบ่งเลย
จวด
แม่สาจุลวด
ยังนี่
ฮะ
สุรส
ชูรสครับ
โอ้ย
ใส่หลายแสบหลาย
เสียหน่อยแซ่บหน่อย
บ่ใส่
บ่แซ่บ
โอ
แจ๋วแจ๋ว้
เอ้
ย
แจ๋ว
ย
อืมอะไรจะใส่อะไร
เอาพอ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 
อันนี้ข้าวคั่วครับครับ โอ้ยมันคอกูทั่วไหม
แม่แล้ว
เออโอ้ยเอาด้วย
แม่แล้วแม่แล้ว อืม
นะ พริกครับผมทีนี้ก็จะใส่พริกครับผม
ครับผม
พริก
โอ
พี่น้องครับใกล้ครับใกล้ครับใกล้ครับผู้
้
คร
จัดการ
ป่า
ับ
ป่า
อืม
พ่อเอ้ย
แก้วลูกเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
แก้วแก้ว ถุงที่สองตามมาครับผม
เยอะเยอะ ยังพ่อเอ้ย
อ่าคือถึงคักถึงเนี่ยปะเนี่ย
ถุงที่สามตามมาครับผม
อืม
พ่อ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  พ่อ
พ่อละพ่อละพ่อละ
พ่อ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 
แม่หยังเรา
บ่เฮ็ด
พ่อจะไหนอยู่เนี่ย
พ่อมันเผ็ดแล้ว
พอแล้วพอฉันจะรออยู่ตรงนี้
บ่แม่น บักพริกนะพ่อแล้ว
พอแล้ว
เอาตี
เออ
แม่
ซื้อมาสี่ถุงซื้อมาจะแตกมาซื้อใส่บะเบิด
ไอ้แค่นั้นมันก้อยบักม่วงผมว่าผมว่านี่ก้อยบักพริก
ยังเหรอ เตี้ย
เออพ่อละ โอ้ย
ว่าพี่แก้
แก้ว เอาให้อีกพี่หน่อยดิ
อืม
บ่บ่ใช่บ่ใส่บ่ใส่
พ่อพ่อพ่อไอ้
ปลาแดกมาเนี่ย
เนี่ยครับ
มันคือตวงดีเนี่ย
ปลาแดกตวงครับ
นะครับปลาแดกนี่มันปลาแดกต้มนะครับเนี่ย ปลาแดกตุ่มตัวไม่ตอนป้าหน่อยครับผม
ต้มตัว
ปลาแดกตวง
อืมพี่น้องเมืองนอกคาตมมึงเอ้ยกูก็รับราแตกแล้ว สองพอครับไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็
น้ำปลา
fish sauce ครับ fish sauce
พริกซอส
มันว่าต่อ fish ได้จะแปลตรงมานั่น
Water คือน้ำ
fish
fish คือปลา
พริก
fish sauce
fish
ฮะ
อันนี้ดีกว่าเนี่ย
fish sugar
พริกชูกะ
มมี
เอาบอก sugar
อ่ะอ่ะอ่ะ
น้ำตาลเนี่ยมากบานใส่บาน
อ่ะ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 
มากบานไม่ต้องใส่
ครับพ่อแล้วครับ
อ่ะ
เอาละเอาละหนึ่งใบมีเป็นหนึ่งใบพ่อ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 
อ่ะอ่ะ
มันจะเป็นเบาหวานไอ้ มันจะผสมอะไรสดสมของม่วงอ่ะพ่อละ
วัน
อุ้ย
อ่ะเราจะเริ่มมาโคลนกันครับผม
วันได้เหรอ คนคนคนครับผม
ยังไรกับใช่ไรเพื่อนก็ได้
ในการคนครับ เราจะคนจากใต้ขึ้นบนก่อน โอ้ยขันคือบอกกะละมังนะมากพ่อลุง
ไอ้คนจากไสก่อน
คนจากคนสักคนเนี่ยไอ้
บอกเลยว่าคนนี้มาคนจากใต้มา
ไก่
คนจากตายคนแรงตายแรงตายไม่ได้นะแรงเราเดี๋ยวจะเจ๊นนะ
อะไรไก่อะ
เรามีเอฟซีอยู่อำเภอระงู
ฮะ
บูกัดบูกัด
กัดงู
งูงูกัด
ไม่ใช่บูอะจรพิษ
นี่งูกัด
งูกัดกัด
แดกให้พอ
แดกให้พอ
เอาเพิ่มแดก
แดกลงไป
อุ้ยพ่อเอ้ย
ลูกเอ้ย
ว่าบีดิของเราป่วยบ่เราป่วยเพชรมันนี่
มาแรงบ่ต้องเบง
แย่เหรอ
ห้องน้ำผมสิจองเด้อ
กูจะปูสาดนอนมาแรง
จะจะมากินน้ำค่ำมันนี่ค่ำเนี่ย
บีได้ไหม
ลดหน่อย
ฮะ
ลด
รถจอดอยู่เนี่ยครับ
รถ
ลดชุลด
โอ้มันมารถเนาะ
ลดหน่อย
รถหน่อย อ่ะไปอีก เออ
อ่าผู้ดี
ห่วย
เนี่ยมาท่านดอก
มันตายมันตายโดนหร
เออ
อ๋อ
ย่ามสิมีชีวิตแตกแตกแล้วมันแสบพัน
มาใส่ไปอีกอ่ะ
มันตายแปลเป็นพุทธคนบ่กินสุรเด้อ
อืม
อย่าใจหลายหลายซื้อ
อืม
ยังไงเนี่ย
หัวกูชิอก
เฮ้
ตอนนี้พอมันหัวหลัดทุกคนเดี๋ยวมันพระดวงอาทิตย์ บอกเกี่ยวสุตะกี้มุขสุรส
เออ
เรื่องหัวหลัด
บ่เกี่ยวกันแน่เนาะ
ด้วยอาน้ำอาหารไปเบิ่งจับปานเห็นน้ำเชฟเขา
อืม
เขาสมัครมาเขาพุ่นกูจะบอก
ปาด
ปาด
อีหลีคอยเป็นเชฟที่พัทยาสองปีพุ่น
อีนี่ไอ้ไป
ปาด
เว้ย
ไอ้ไปเฮ็ดหยังครับ
เด็กรับรถ
เอา มันเกี่ยวหยังกับ
Hello welcome
โอ้
parking here
เออ
I I I can do for I can do for you take care your car no problem จอดเอาจอดก็วางสิ
จอดเอาจอดเอา
จอดรถปุ๊บก็ Hello
เออ
mister you can you can give give for me จักเศร้านะพี่คุณคนบอก okay you can speak English a little bit I can speak a little bit okay where you from
อืม
South Africa yes ใกล้ๆกับว่าคอยเนี่ยเนี่ย Where are you I say my สกลนคร province ว่า
ได้อยู่บ่ล่ะบัดนี้
มืดตึ๊บ แต่ยังมันตีคอย
บ่
คอยเหยียบตีนมันคอยบ่เห็นหุง
บ่ได้หัวเศร้าครับ
ฝรั่งก็ถือได้เหยียบตีนกันได้ตัวพวงสิบ่ยังให้บ่สิบ่ยังเพื่อน
แม่นบ่ครับ
ขอโทษไอ้บ่กี่คนไทยนี่ตีกัน
ครับ
ฝรั่งนี่เหยียบเทียขาเขานะ
อ๋อใช่แล้วบ่ครับ
นี่หัวแตกเข้าสีเข็มนี่
อ่าพ่อ
โอ้อยู่ประเทศนอกนี่
อืม
เหยียบนอนเหยียบตีนได้หยัง
บ่เมาเราเนี่ยจะรถเขา สมัยที่สลอยอยู่ลาดพร้าว
โอ้
เจ้าก็แย่ศอกก็ได้พี่แห้งศอกก็แห้งไปดูได้
เอ้าแห้งบ่
กว่ามันไหลได้เพราะว่าคอย ลูกศิษย์ลูกหาอีพ่อนิ่งหน่อง
แม่นบ่ครับ
ประเดี๋ยวเพิ่นดอกมากเพื่อนแต่ว่าเบิ่งครูบาอาจารย์ในเพชรเป็นทอง
ครับ
มากกระเบาประเภทหาอยู่หากินขอที่หนึ่งมูได้เอา ลงทุนลงทานในป่าว่าเต็มของของบ่จะเกิดมาประเภทใส่เบ็ดใส่กลางใส่หม้อนี่ห้วยบ้า
ครับ
เต็มของหมดแล้ว
ปาดขี้เก่งแท้
ไอ้ ไอ้
หืม
เจ้าลายเถอะ
แม่
นี่ยังไงพี่
มันเป็นโจกบ่เหรอ คนนะร้นเป็นโจกเลย
คนมันคนมันเป็นน้ำลายข่อย
ทำไรเนี่ยเหรอ
จะเป็นโจกกันจังหน่อยเนี่ย
แดกหน่อย
ฮะ
ฮะ
แดก
แดกหน่อย
แดก
ปลาแดก
แดกหน่อย
แดก
เจ้านั่นแดกบ้างแน่มันจะแสบบ่แสบเนี่ย
มึงมาถามหาไปแดกโอ้ย
แดกหน่อย
แดกหน่อยวะ
อืม
อืม มือคือสภาพเนี่ย
พ่อ เขาจะไม่ง่ายเด้อ
โอ้ย
โอ้ย
รถเด็กมันยังไงคนได้เบี้ยงหรอ หมดแล้ว
แล้วอ้วนแล้วสีแดงเขาไปท่านห้องน้ำ
โอ้ย เอาข้าวมานอนรถ เดี๋ยวสิเมียนดอก
แปดดิ
เอาละ
โอ้เอาละ
พยาสตพี่สอนนี่ว่าใส่บ่ละไก
เอา
พามยังไงเด้อผู้จัดการ
One two three four five six seven eight nine ten
เฮียนกันเนี่ยเท่นตัว
จิ จีจีจี
นายเหี้ย
บ้านเอาแทงทองไหม
เออ
One
อืม
one two three four five six seven eight nine ten
อย่างอีก ซิกตัว S I X เนี่ยเอาไหม
One two three
อืม
four five six seven eight nine ten
six seven มันอีก seven เอาไหม
One two three eight seven eight nine ten
six seven X seven พร้อมตีเอาไหม
One two three eight seven
เอาไหม one two three four five six seven eight nine ten
One One two three four five six seven eight nine ten
บริกินแมงไงกูละมือนี่
บ่เด็กมันดอกนั่น
อ้ำหนึ่ง
สอง
สองสามจวด เห็นไหมพี่
อย่าบอกอย่า
เรียกว่าป้อนเด่นป้อนเขาหน่อยป้อนเขาหน่อยป้อนเขาหน่อยเรากินละเรียกกินนี่แล้วกินเปลี่ยนลูกเอ้ยป้อนเขาหน่อยเขากินทั้งที่ เป็นไหมพี่ แสบโอ้ยดีกว่าพี่น้ำเนี่ยครับ ข้าวเหนียวข้ามแตกสวดโอ้ยตาสวด
ปากปู อืม
อืม
ยังวะ อย่าพ่ออย่าอย่าอย่าพ่อว่างพ่อว่างว่าง
กระบอก แซ่บเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ยกินแล้วเนาะ
พ่อว่าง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 
บ่บ่เท่ได้บ่
ว่างว่าง
เฮ้ย
พ่อพ่อ
นี่ซ่อนเจ้ากินเอง
พ่อขาพ่อ พ่อขาพ่อขาพ่อขายังบ่
บ่
อืม
ขาดยังสุกกูใส่หลายแพงแล้ว
เดี๋ยวเอาเรื่องกับพวกนี้
พ่อมาอาปาก
หืม
พ่อยังไม่ยังตาหัว โอ้ มองใจหาได้บ่
ตายก็เป็นกระตามกันเนาะ ระดับศาสตร์เนี่ย ให้พันหนึ่งกันเด้อเนี่ยมึงเลย พี่น้องเบิ้ง คำหนึ่ง
ครับ
ผมเหมือนอยู่ว่าตายอย่างโควิดผมบ่
ตายยัง
ตายอย่างน้ำพี่เนี่ย ล้มบ่ล้มปาก เอา
เอา อืม เป็นแซ่บนะครับ
อ่า แต่ว่าคงไม่เสียเออ
แซ่บดิแซ่บดิ เจ้า
โอ้ย
ยัง
ไปดอกไฟ
เป็นยังบัด
ยัง
เผ็ด
เอายังไม่เยี่ยบัด เออ งอข้าวเหนียวมา
แต่พวก กินแม่นเขาแรงแรงเขาแล้วดอก
อืม
แรงฟังความสิ่งต่อ
อยู่ไสล่ะ
กิตยาสารคามกับวิเศษเจริญ
อยู่ไสครับ
ปุ่นสว่างปุ่น
โอเค
สบาย
อืม
พอเคยพี่น้อง
แม่นพี่น้อง
ยุง
เอาละ กินน้ำมันไงเปล่าจะบอกไง เอาละ
ไม่ต้องกินเลย ไปปล่อยเอาปล่อยเอามือสีเขาเลย
เขามาสามขี้กันเดี๋ยว
ปัดเยอะ ปัดเยอะเยอะปุ๊บ
หอมบะแดกเว้ย แดกตวงบ่
แม่ครับ
ซื้อมาได้ใจ
ซื้อมาแต่ในกระปุกครับ
อย่างมา บ่ได้ส่วนพี่น้องแล้วพี่น้องครับมากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
กระเป๋ามามา
เพื่อนครับวันนี้ได้ครับจังซี่ครับมันแซ่บ ปันบาทเฮาใส่มืออย่าใส่ตีน ใส่ตีนน่ะตึกเตะ
แม่นนะครับ
เลยบ่ครับ อืม เย้เย้ บ่บ่ เอาอิ่มลง
บ่บ่เนี่ยไอ้ผมเดี๋ยวเอง
โยโยโย
อืมน้อง อย่ามาจับ
นั่งนั่งไอ้ไปไหน ไปไหน
กูจะกูจะรถกูจะรถมา
อย่ารถอย่ารถนะ อย่ารถ
อ้า